สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถามมาตอบไป EP ที่ เท่าไหร่อ่ะ15ป่ะ14 15ไม่รู้ EP เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูนะ โอเค คำถามมีอยู่ว่า ทำไมผสมเกสรแล้วถึงไม่ติดฝักครับ ผมบอกเลยว่าสาเหตุของการผสมเกสรแล้วไม่ติดฝักเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างครับ ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างจะ ง่ายมากๆสาเหตุแรกของการไม่ติดฝักคือ1ครับ เกสรตัวเมียอาจจะไม่สมบูรณ์ครับเกสรตัวเมียที่ไม่สมบูรณ์เป็นยังไง เกสรตัวเมียที่สมบูรณ์ก่อนดีกว่าที่สมบูรณ์คือจะแผ่ออกค่อนข้างดีและ สมบูรณ์ไม่บิดเป็นเกลียวไม่หยิกไม่หย่อยไม่เป็นเส้นเรียวๆเล็กๆบางอันเกสรตัวเมียเขาหุบอย่างเงี้ย แต่เราก็สามารถผสมได้นะครับเพราะฉะนั้นเกสรตัวมูลอะไรล่ะเกสรตัวเมียที่ไม่สมบูรณ์จะทำให้การผสมไม่ติดฝักมีส่วนครับผม พยายามผสมตัวที่เกสรตัวเมียที่มันสมบูรณ์มันจะติดฝักง่ายแต่ต่อให้มันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์แล้วก็ลองเขี่ยๆไปดูผมว่าเปอร์เซ็นต์ติดมันก็ค่อนข้างสูงดีนะ สำหรับเกสรตัวเมียที่ไม่สมบูรณ์นะครับ2นะครับเกสรตัวผู้ไม่สมบูรณ์เกสรตัวผู้ที่สมบูรณ์แบบคือเกสรตัวผู้ที่ เป็นก้านเกสรมาเล็กๆแล้วปลายเกสรเขาจะเป็นฟุ้งๆสีน้ำตาลหรือสีเหลืองครับ แล้วเมื่อเราลองเอานิ้วแตะดูเนี่ยพอเรานิ้วแตะปั๊บ มันจะ มีผง กระจายเป็นผงละอองครับกระลองเกสรติดอยู่ที่นิ้วเรานั่นคือเกสรตัวผู้ที่สมบูรณ์สามารถนำไปใช้ผสมเกสรได้แต่เกสรตัวผู้ที่ไม่สมบูรณ์คืออะไร เกสรตัวผู้ที่ไม่มีละอองฝอยหรือเกสรตัวผู้ที่เป็นสีดำๆเปอร์เซ็นต์ในการผสมติดต่ำมากครับอาจจะมีแบบอาจจะติดได้บ้างแต่เปอร์เซ็นต์ติดก็น้อยนะเพราะฉะนั้นเกสรตัวผู้ที่ไม่สมบูรณ์ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ผสมเกสรไม่ติดนะครับ3เหรอ การลดน้ำหลังจากผสมเกสร เช่นวันนี้เราผสมเกสรแล้วเราก็ลดน้ำ ทำให้เปอร์เซ็นต์การผสมเกสรติดน้อยลงครับ ทางที่ดีถ้าเราจะผสมเกสรวันนี้อย่าเพิ่งรดน้ำให้ไปรดน้ำพรุ่งนี้เปอร์เซ็นต์ผสมติดก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการรดน้ำก็มีส่วนเหมือนกัน ผมว่าการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์ก็การผสมเกสรที่มันไม่ติดแล้วมันไม่ติดฝักเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับประมาณ3อย่างอย่างอื่นผมยังนึกไม่ออกอ่ะ ถ้าใครนึกออกยังไงก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาให้ผมอ่านหน่อยนะจะได้เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านจะได้เห็นว่ามันอาจจะมีตัวอื่นด้วยนะที่ทำให้เกสรไม่สมบูรณ์หรือทำให้เกสรหรือทำให้ฝักที่เราผสมเนี่ยมันไม่ติดนะยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับแต่หลังจากที่เราผสมเกสรแล้วให้นับไป7วันถ้า7วันแล้วฝักยังไม่หลุดแสดงว่าผสมติดนะ หลังจากนั้นเราก็แล้วแต่สายพันธุ์เลยครับว่าสายพันธุ์นี้ พวกยิมโนแอตโตอะไรพวกเนี้ยมันจะดูง่ายถ้ามันไม่ติดอ่ะ7 วันนั้นอ่ะคือฝักมันจะหลุดดอกมันจะหลุดออกมาแต่ถ้าเป็นพวกแบมพวกอะไรพวกเนี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน โอเคหลังจากนี้ก็แต่ละสายพันธุ์ความสุกความไวมันจะไม่เท่ากันก็ลองสังเกตดูครับ อาจจะไปดูใน EP ที่เท่าไหร่นะที่ผมคุยเรื่องฝักสุกเป็นยังไง ไปดูได้ในถามมาต่อไปนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe channel ของเราด้วยนะครับ PPS แล้วก็เว้นวรรค Garden ภาษาอังกฤษนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจด้วยเพจของเราคือกระบองสวนกระบองเพชร PPS Garden ในนั้นก็จะมีไลฟ์สาระที่เป็นไลฟ์ถามมาต่อไปนะครับแบบเรียลไทม์ทุกๆวันนะครับแล้วก็จะมีไลฟ์ช้อปปิ้งอาทิตย์ละ1ครั้งใครที่สงสัยสนใจยังไงก็ไปกดติดตามเพจผมด้วยนะสำหรับ ถามมาต่อไป EP นี้ก็น่าจบลงเท่านี้ EP ต่อไปจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไปเร็ว